รู้ไหมครับว่าในองค์กรของเราตอนนี้ อาจจะมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซ่อนตัวอยู่ แบบเงียบๆเลยนะ โดยที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำวันนี้ล่ะครับ เราจะมาเปิดโปงภัยที่ซ่อนอยู่ในเงามืดนี้กัน เคยสงสัยไหมครับว่าจุดบอดด้านความปลอดภัยที่ใหญ่ที่สุดในองค์กรคืออะไร คำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดคิดกันไว้นะครับ เพราะมันมีภัยคุกคามที่ซ่อนตัวอยู่ลึกๆ ซึ่งเอาจริง ๆ แม้องค์กรที่ว่าเตรียมตัวมาดีแค่ไหน ก็อาจจะมองข้ามไปได้ง่าย ๆ เลย เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนแรก the enterprise blind spot หรือก็คือจุดบอดขององค์กร มาดูกันครับว่า ไอ้เจ้าภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่นี่ มันคืออะไรกันแน่ โอ้โห สไลด์นี้น่าสนใจมากเลยครับ คือหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า Shadow ไอ ที กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่แบบพนักงานไปใช้ซอฟต์แวร์แปลก ๆ ที่บริษัทไม่ได้อนุญาต แต่อันนี้ภัยคุกคามใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย มันเรียกว่า Shadow AI ครับ ซึ่งมันต่างออกไปเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการใช้เครื่องมือ เอ ไอ ที่ไม่ได้รับอนุมัติ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นข้างในเบราว์เซอร์ครับ ซึ่งมันทำให้การตามรอยหรือตรวจสอบเนี่ย โอ้โห ยากขึ้นกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลย แล้วไอ้คำว่า Shadow เอ ไอ ที่ว่าเนี่ย สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำจำกัดความแบบชัดๆ กันในส่วนต่อไปเลยครับ คำจำกัดความของ Shadow เอ ไอ ก็คือ การที่พนักงานเนี่ยไปใช้เครื่องมือ เอ ไอ ที่บริษัทไม่ได้อนุญาต ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองนั่นแหละครับ อ่าลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ พนักงานอาจจะแค่ Copy ข้อมูลลูกค้าไปแปะใน ChatGPT แล้วบอกให้ช่วยสรุปให้หน่อย หรืออาจจะใช้ Claude ช่วยร่างอีเมลตอบกลับลูกค้า โดยใช้ข้อมูลภายในของบริษัท คือการกระทำที่ดูเหมือนจะเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีอะไรพวกนี้แหละครับกำลังสร้างความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่องค์กรเนี่ยไม่สามารถมองเห็นหรือตรวจสอบได้เลยแม้แต่น้อย พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วมันอันตรายแค่ไหนล่ะ เอาล่ะครับ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า อันตรายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกิจกรรมพวกนี้มันมีอะไรบ้าง ความเสี่ยงข้อแรกเลยนะครับ และน่าจะเป็นข้อที่น่ากังวลที่สุดด้วย ก็คือข้อมูลรั่วไหลครับ ลองคิดตามดูนะครับว่า พนักงานอาจจะเผลอหรืออาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก อัปโหลดข้อมูลที่โคตรจะสำคัญของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นความลับทางการค้า ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า หรือแม้กระทั่ง source code ที่เป็นเหมือนหัวใจของผลิตภัณฑ์เลยนะ เข้าไปในโมเดล เอ ไอ สาธารณะ โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องเลย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ เพราะมีรายงานด้านความปลอดภัยหลายฉบับเลยที่ออกมาเตือน และเน้นย้ำถึงประเด็นนี้ โดยสรุปได้ใจความประมาณว่า ความเสี่ยงหลักเลยนะ คือการที่ข้อมูลสำคัญขององค์กร ถูกอัปโหลดเข้าไปในโมเดล เอ ไอ สาธารณะโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยครับว่าปัญหานี้มันรุนแรงมากจริง ๆ มาต่อกันที่ความเสี่ยงที่ สอง ครับ นั่นก็คือการขาดการกำกับดูแลครับ ลองคิดดูสิครับ พอพนักงานไปใช้เครื่องมือที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราก็สูญเสียการควบคุมไปทั้งหมดเลย เราไม่รู้เลยว่าข้อมูลของเราถูกเอาไปประมวลผลที่ไหน ถูกเก็บไว้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้มันอาจจะนำไปสู่การละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อย่าง จี ดี พี อาร์ ของยุโรป หรือ พี ดี พี เอ ของบ้านเราได้เลยนะ และถ้าเกิดขึ้นจริง บริษัทอาจจะต้องเจอกับค่าปรับที่มหาศาลมาก และอันตรายข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเจ้าเครื่องมือ เอ ไอ ที่ดูไม่มีพิษมีภัยพวกนี้เนี่ย อาจจะกลายเป็นช่องโหว่ใหม่ให้กับพวกแฮกเกอร์เข้ามาโจมตีได้ ไม่ว่าจะเป็นมัลแวร์ที่แฝงตัวมากับส่วนขยายของเบราว์เซอร์ หรืออาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทำฟิชชิงที่มันดูแนบเนียนขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันกลายเป็นเหมือนประตูหลัง ที่ทำให้ข้อมูลของบริษัทเนี่ยรั่วไหลออกไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว พอฟังดูแล้วมันอันตรายขนาดนี้ ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า อ้าว แล้วทำไมทีม Security ของบริษัทถึงมองไม่เห็นปัญหานี้ล่ะ ครับ ในส่วนนี้แหละ เราจะมาหาคำตอบกันว่า แก่นของปัญหาจริง ๆ ที่ทำให้มันตรวจจับได้ยากเนี่ย มันอยู่ตรงไหน และนี่คือคำตอบครับ ฟังดีๆนะครับ จุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่ระบบเน็ตเวิร์กที่เรารักษาความปลอดภัยกันอย่างแน่นหนา แต่อยู่ในที่ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือเบราว์เซอร์ใช่ครับ ไอ้เจ้าเบราว์เซอร์ที่พนักงานทุกคนเปิดใช้อยู่ทุกวันนั่นแหละครับ สไลด์นี้เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมาก มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งเลยครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือยอดภูเขา เป็นสิ่งที่เรามองเห็น อย่างเช่น ปริมาณการใช้เน็ตเวิร์กหรือแอปพลิเคชันที่ติดตั้งในเครื่อง แต่ด้านขวาเนี่ยสิครับ คือส่วนที่อยู่ใต้น้ำ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นข้างในเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็นการก๊อปปี้ข้อมูลไปวางบนเว็บ หรือการแอบไปใช้เครื่องมือ เอ ไอ ที่เราไม่รู้จัก และนี่เลยครับ คือจุดบอดที่แท้จริง โอเค เมื่อเราเข้าใจถึงปัญหาและอันตรายของมันแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนจากความกังวล มาสู่การลงมือแก้ไขครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูทางออกกัน เป็น สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเสี่ยงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือแผนจัดการ Shadow เอ ไอ ทั้ง สี่ ขั้นตอนครับ เริ่มจากขั้นที่ หนึ่ง คือการค้นหาก่อนเลย เราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าตอนนี้ในองค์กรมีการใช้ เอ ไอ อะไรกันอยู่บ้าง จากนั้นขั้นที่ สอง ก็คือการสร้างนโยบาย เราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน และให้ความรู้กับพนักงานด้วยว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ต่อมาขั้นที่ สาม ก็คือการจัดหาเครื่องมือครับ เราต้องเตรียมเครื่องมือ เอ ไอ ที่มันปลอดภัย และบริษัทอนุมัติแล้ว เพื่อให้พนักงานมีทางเลือกที่ดีในการใช้งาน และสุดท้ายขั้นที่ สี่ ก็คือการควบคุมทางเทคนิค เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยบล็อกการเข้าถึงเครื่องมือที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ และสุดท้ายนะครับ ในเมื่อตอนนี้เราสามารถมองเห็นเงาที่ซ่อนอยู่ในองค์กรได้ชัดเจนขึ้นแล้วคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วแผนการต่อไปคืออะไร เพราะการป้องกันภัยคุกคามที่มองไม่เห็นนี้ มันเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ